สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ โครงการวันนี้ใหญ่มาก โดยป๋าอำนาจ
เต้นมาลงทะเบียนนะเต้นเอาของขวัญมาวางแล้วก็ลงทะเบียนนะ
มีร้องปีด้วยเหรอ
ร่วมด้วยร่วมด้วยร่วมด้วย
ตุ้ยเอา
ปอมแปมก็มีปิยพรก็มีการชัยก็มีเสี่ยบี้ก็มีลุงยิ้ม
แม่ปีคงจะได้นั่นแหละ
โอ้
หมูหมอน นั่นแหละ
อ่า
ปีก็คงจะได้สาเขาก็หนูน้ำร้อนก็ได้ด้วย
ป๋าอำนาจหัวหน้าแก๊งครับจัดหนักจัดเต็ม
เราเราต้องทำยังไงดี
อันนั้นอันนั้นไม่เกี่ยวนะพี่ก็ทำเลย
แมนรางวัลครับจบเกมกันไปเลยครับวันนี้ครับ
เก็บมันไปเลย
อันนั้นซื้ออันนี้คือจกต่างหาก
ได้ได้ของแม่ปีเด้อเว้ย
เอาไปให้เพิ่นให้ป้าแล้วเพิ่นเฮ็ดจังได
คุณเด้ขึ้นป้ายแล้วคุณอ่าแม่ปิยพรห้าร้อยบาท Happy New Year
พระเอกต้อง
ยิบใส่ Happy New Year ไหมตุ้ย
อันนั้นมันเป็นจักผีเป็นจักว่า
มือนี้ปาร์ตี้คอนไว้ครับด้านหลังเวทีครับพี่น้องครับ
ได้ของพ่อพญาเสียใจน้ำเด้อ
โอ้พ่อพญากันไส้ป่ะ
ญาที่นี่แหละ
พ่อพญาอาทิตย์ป่ะอืมพ่อพญาอาทิตย์นะครับรางวัลอีกอย่างเนาะรอลุ่นครับ
ใส่ซอง
ใส่ซองแล้วป๋าป๋าอำนาจวันนี้เจ้าหัวเรือใหญ่หนึ่งหมื่นบาทครับ
หนึ่งหมื่นบาทให้ไปเลยครับ
ครับรางวัลป๋าอำนาจหนึ่งหมื่นบาทครับรางวัลบอดโจ้ครับสองหมื่นครับรางวัลซอนุดอีกสามหมื่นเซนนห้าหมื่นครับวันนี้ครับ
อุ้ยก็ถือจับฉลากกันนะพี่น้องครับ
จับผู้ใดจับได้ปุ๋ยลุงรุ่นก็ได้ครับผู้ใดจับได้สมมุติก็จับครับ
ได้ปุ๋ยลุงอรุณไปเฮ็ดหน้าด้วยค่ะ
ครับผู้ใดจับได้ไฟไล่ก็จับครับผู้ใดจับได้สบู่อิงออนก็จับครับ
แบกขึ้นรถเองเลย
ผู้จับผู้ใดจับได้วิวครับได้วิวครับพี่น้องครับ ผู้สนับสนุนหลักครับ Happy New Year วันนี้ครับ ผู้สนับสนุนหลัก
เขียนชื่อติดเลยนะ
เอาเอา
ติดตรงรถสีดำ
ของใครของไอ้การบ่
นุ้ยนุ้ยนุ้ยมาแล้วนุ้ยอ่ะนุ้ยอ่ะ
เจนุ้ยครับ เจนุ้ยสนับสนุนรางวัลอีก หนึ่งพัน บาทครับ โอ้
บ่น้อยหนาผู้ใดดอก
บ่น้อยหนาผู้ใดดอกเจนุ้ยพ่อแหลม
เริ่มสงสัยรางวัลแล้ว
โอ้
ยัดใส่ด้วย
โอ้ยายนุ้ยเพิ่มครับ เพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทครับยายนุ้ยครับยายนุ้ยพ่อแหลมครับ เพิ่มรางวัลครับ
ย่อยมาก
ยายน้อยเนื้อตำใจครับ
เนี่ยตำ
เออ
หายช่างมัน
อ่ายายนุ้ยครับ
ขายถ้วยพวกมีจักบาทจักมือน้อนี่
อ่า
ยี่สิบชุดจ้ะแม่
ป๋าเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเลยได้นี่เออถ้าเป็นเหล่นเนี่ย
เขียนอีกก็ว่า
เออ
เขียนอะไรคือนี่ลง
เบิร์ดนี่นี่เขาอยากได้อย่างเดียว พัดลมเขาขาดอยู่ <laughs>
เขียนมาแต่มันอ่านออกไหม ตู้เขียนหมายเลขของเขา
โอ้
มันบ่ได้อยู่ดีดิมันหายาก
วันนี้ผู้ดำเนินรายการครับป๋าอำนาจครับ
เขียนซื้อไผซื้อมันลงเลยเขียนซื้อลงเลย
ได้ซื้อไปจับต่อกันได้ซื้อไปจับต่อกันได้ซื้อไปจับต่อ
เออ หันได้ซื้อผู้ใดก็คือเอาของคนผู้นั้นนะ
ฉีกกระดาษเลย
เออ
ไม่ว่าเขาจับเห็นบ่
แมนจับต่อกันเลย
มาเขียนนี่ไม่คือ
หันได้ของพ่อพญาใหญ่ก็ของพ่อพญาใหญ่ตัวนี้
เออเขียนเลขมาเนี่ยเขียนเลข
เขียนเล็กอยู่เนี่ยก็ใส่นู่น
แต่ว่าสิเบิ่งมวยกับหมอลำใส่กันนี่มัน
มานี่ มวนกันควบที่เลยพี่น้อง
โอ้ยไอ้พัดลมเนี่ยของลุงยิ้มว่าเขาอยากได้พัดลมลุงยิ้มเว้ย
บอกว่าเอาซ้ำมาลง
เออ
เออ
ของกูเอ
นี่ยังอ่ะ
โอ้
โอ้ยรางวัลคุยเอไหม
ยเนาะ
อลังการ
เอ
ทุกอย่างยี่สิบบาทตัวนี้
อ
ได้ได้มันถึงแล้วนะมันวิ่งโอ้ยบ้าว่าของไอ้ซีนมันใส่กินเมื่อวานนี้
ใบนี้ก็ร้อยเก้าเก้าแล้วนะ
อ่า
เอานะ
สแตนเลสก็ร้อยเก้าเก้า
เอาถ้าพีอันนี้เหมือนที่ครัวเลยมันโดนไฟไหม้เนี่ย
นั่นเดี๋ยวสติวอ่ะ
เออ
ยืมมาก่อนยืมมาก่อนอย่าเพิ่งพูด
เออช้อนก็เหมือนของครัวเลยน่ะนะ
เอ้ย ไม่เหมือนหรอกเนี่ย พ่อพ่อไม่เขียนเขียนชื่อ
มาครับมามวนจับสลากน้ำกันครับพี่น้องครับ
เขียนซื้อเขียนซื้อ
ผมแม่ตัวเป็นผู้เขียนเขียน
ทีมงานพออยู่เบื้องหลังของป๋าอำนาจครับ
เอาเจ้าอะไรโลดก็บอกกันไม่สองคนหันไปทางพี่เออนั่นละนี่มันสิได้เร็วขึ้นเกี่ยงนี่ลงนี่เลย
เขียนไปรู้
หมุนลงมาถึง
นี่เอาละนี่ผมมีเป็นต้นหลังเลยจะมาซื้อมาซ้ำกันดอกกูนี่นี่คู่นี่
ป๋าอำนาจมีบ่ในนั้นน่ะ
โอ้ยอำนาจ
ในสมุดหนังหมามีบ่น่ะ
ไม่มีไม่เป็นไร
เออบ่ได้ดอกหัวเรือใหญ่ไหมป๋าอำนาจหนึ่งหมื่นบาทครับรางวัลใหญ่
พี่น้องเบิ่งรางวัลบนธรรมดาเลย
เออ
อ๋อ
เขียนให้มันครบห้ามตกหล่นเด้อ
พูนพูน
เออ
โอ้ย
ส่วน
พูน
เออส่วน
พูน
ตังมีหรือเปล่าวะ
พูน
เบิ่งของเสี่ยบี้เนี่ยใหญ่มากอะเห็นบ่นะ
รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งคือองค์แดงครับพี่น้องครับ
ครับ
เนี่ยจบมาบ่ทันได้
เออ
ยังจบมาวันได้
ไอ้ไอ้ไอ้ของพ่อพญาอาทิตย์อยู่ไส
เป็นซองใช่ซอง
โอ้
ให้ซอกุ้งจับให้
เป็นซองครับ
พี่ครับพ่อพญาอาทิตย์ครับโอ้
โอ้โห
จบเกมกันไปเลยครับ
จบเกมกันไปเลย
เดี๋ยวว่าเอาหมอหนึ่งมาลงด้วยฉันยานรถไปคั่ว
จบเกมกันไปเลย
จบเกมกันไปเลยครับ
เมื่อวานนะคะใบนี้บริถือนะจ๊ะ
ป๊าดโมเมนต์ถึงนะจ๊ะคู่ละห้าร้อยก็มีนะ
ได้
ไปนี่ก็จะถือแล้วจ้ะ
มาสิแม่ไข่มามีวะ
ดีๆนะเอา
อันนี้ของ
ปันปัน
ปันปันร่วมตรงนี้ โอ้มันนี่มา
ปันปันด้วยเหรอโอ้ปันปันครับร่วมจับด้วยครับนางเอกเราอ
โอ้ยอยากได้ของปันืปันด้วยวะ
ม
ผู้หญิงมันอยู่ในแคทไหนฮะ
สิไปหูนะเจ้าบ่
กูเอกูเอ
โบโยโบโย อันกุ้งดิกุ้งกุ้ง
ผู้หญิงอยู่ในไลน์นี่มั้ง
ลองใส่
ฮะใครอยู่เสียงอุ้งอิงหรือเสียงเสียงอุ้งอิงเสียงกุ้ง
กุ้ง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 ที่
หมอลำบ่กุ้งกุ้งหมอลำอุ้งอิงอยู่ในกลุ่มหมอลำอุ้งอิงอยู่ในกลุ่มหมอลำบ่
พ่อครบรอบกันยี่สิบห้าบ่พ่อ Happy birthday เด้อพ่อเด้อจังหวะกันเฮาครบรอบเท่าไหร่บ่บอกบ่กล้า
ยี่สิบห้าปี
ฮะ
แล้วแล้วสมุดบ่รวมเล่นบ่นั่นนี่ที่กระดาษอันนี้เป็นให้มันได้ที่ที่อัน
อันนี้ผู้ใดนี่หมอยังหมอน้ำอยู่นี่
ใส่
เขียนภาษาลากกันเลย
ใส่
นี่สิบเอ็ดนี่
หมอล
การใช่โอ้ย
ฮะ
การใช่
ำหมอลำแม่สิหม้อน้ำอะไร
<laughs>
โอ้ยหมอไม่หันหมอน้ำเว้ย
เออ เออ
โอ้ย
เอาเร็วๆจานมันยังก็ไม่นี่ขี่ให้มันได้สี่ส่วน
หมอลำหมอน้ำ นี่ดิ
เอาไปอีกขี่แค่สองแผ่นเอาคนสีมาหลายอยู่เลยเอานุ่งหมดให้มันสี่หาแผ่นหมด
ติดชื่อแม่วันนี้
ดีต่อแม่เย็บดี
เอามาเอาเอาเอานั้นมาหน่อย
เอาแล้วรุ่นครับพี่น้องครับสำหรับที่เอาไว้ที่ก่อนไม่ได้ติดตามขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี
หวยไปแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องของพยาที่ทำ
ในห้องเสียบี
วันนี้
พูดเด้ใหญ่มากพูดเด้
เอาเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับทีมงานเรา
จะถึงเวลาแล้ว
ใกล้ถึงเวลา
โอ้
เชิญทุงสู่ยอดเสาแล้ว
เออ
วันนี้วันเด็กแห่งชาตินะครับ
ต้องขอซ้อนเราแลกแบ่งมาเสียหน่อย
ปีนึงมีครั้งหนึ่งนะครับของใคร
มีหม้อหนึ่งไงหม้อหนึ่งอ่ะ
หม้อหุงข้าวหนึ่งตัวโอ้
เดี๋ยวเติมตังค์ต่างหากเอาไปเขียน
เออเอาครูเอเขียนใส่ข้างหน้าเอาไม่เขียนตุ้ยตุ้ยครูเอตุ้ยครูเอตัวใหญ่ข้างบน
ตาตาผู้ใดที่ตาย
โอ้ย
ปันปันโอ้มันมัน
เก๋งประดับถ้าชื่อแปลกๆก็เขียนไอ้นามคุณเขาด้วย ประดับประดับใส่ไปเลย
ไม่นะ
มองไม่สวยเราเน้นเร็วในมือหมอ
ยิ้มหมดเลยนะจ๊ะ
ได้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 อะไรครับสามร้อยใช่ไหม
เขียนหน่อยปันปันหมอลำเขียนต่อ
เอาเอาแบบนั้น แล้วก็เน็บ
เขียนหน่อย
แล้วก็มิก
สิบเก้าและยี่สิบ
พิทักษ์ประดับ
ปันปันหมอล
เขียนใส่นี่แล้วก็เย็บแล้วก็ไปร้อยนู่น
ำหมอลำปันปันยี่สิบ
ปันปันหมอลำเอาเรียนเชิญครับเรียนเชิญพี่น้องเราทุกท่านเลยเร็ว
เอาคลิปนี้ฟังไว้สำหรับครับพี่น้องครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
ปีนึงมีเดือนนึงครับพี่น้องเร็วเอา
มาตามคลิปต่อไปครับ เวลาจับครับมีห้าปาร์ตี้แน่นอนครับ คลิปนี้ฟังไว้สำหรับครับสวัสดีครับ
ตอนนี้รางวัลเราประมาณ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ